น้ำซึมมาข้างในเนี่ยบ่อจะเกิดความชื้นแล้วมันจะมีปัญหาตามมาหลายๆอย่าง
ครับ
นะครับเนาะแล้วมันจะมีกลิ่นพร้อมถ้าถ้าในบ่อเนี่ยไม่มีความชื้นเลยนะครับ มันจะดีมากๆแล้วหนูเฮากับสุขภาพแข็งแรง
ครับ
เนาะ ถังน้ำเนี่ยครับแนะนำให้ไปเอาไว้ที่ร่มฝั่งนู้นนะครับ
ครับ ใช่
ถังน้ำทันเจอแดดมันจะเกิดตะไคร่น้ำพอเกิดตะไคร่น้ำเนี่ยมันจะมีปัญหาครับก็คือน้ำมันจะตัน
ครับ ตัน ครับ
แล้วก็สองถ้าถังน้ำตากแดดเนี่ยหน้าร้อนเนาะ มันจะห่อนหลายหนูกินกินปั๊บมันจะเกิดอาการท้องเสีย
ดีนำจ้ะว่า
อ๋อแสดงว่าเห็นด้วยด้วยกันในในธุรกิจมันจะไปไกลครับว่า
จ้ะ
คือเราต้องอ่ายอมรับในสิ่งที่ว่ามันจะได้หรือเสียพอจริงๆมันมีอย่างสิว่าเฮ็ดแล้วก็สำเร็จเลยเนาะ
จ้ะ
มันก็ต้องยอมรับร่วมกันนั่นสิมันยังจะมีปัญหาเนาะครับเนาะโอเคครับเยี่ยมมาก
สวัสดีค่ะ
ครับเมธครับผม
แม่ค่ะ
เฮ็ดหยังอยู่ครับนี่เนาะเนาะ
หมูสับ สับเนื้อเฮ็ดลาบสู่กินนี่แหละ
โอ้ ซับเนื้อเฮ็ดลาบสู้กินนี่แล้วนะครับโอ้
แม่น
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็อยู่ที่อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับช่วงนี้ ก็ค่อนข้างจะอันตรายมากครับช่วงนี้โควิดก็เริ่มระบาดเป็นรอบที่สองที่สามแล้วฮะแต่ว่าเราก็ยังเดินทางส่งอยู่นะครับเราก็พยายามป้องกันนะครับป้องกันตัวว่าจะเป็นฉีดมงฉีดเม็ดนะครับอะไรต่างๆนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่มาส่งก็จะเป็นอยู่อยู่ทาง ทางข้างนอกครับข้างนอกเมืองไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับก็ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่นะครับเราจะพยายามหลีกเลี่ยงในเมืองนะครับเนาะที่ชุมชนเยอะๆนะครับก็ระวังตัวเองนะครับระวังตัวเองครับอันนี้ก็สำคัญมากเนาะโอเคครับวันนี้ก็ดีใจมากได้มาส่งหนูที่นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่นะครับอยู่อ่าข้างๆบ้านนะครับอยู่ข้างๆบ้าน นะครับเลี้ยงนะครับต่อต่อต่อคานออกมานะครับเป็นที่เลี้ยงหนูนะครับก็เป็นที่เริ่มต้นในการเลี้ยงครับสักพักนะครับเขาก็จะ ขยายออกนะครับแล้วแต่ว่าอยู่ซ้ายมือหรือขวามือนะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับอ่าเจ้าของฟาร์มนี้ไปใส่นอกบันนี้เนาะ เจ้าของฟาร์มนี้ไปใส่นอกบันนี้เนี่ยครับเจ้าของฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องยังครับผม
คิวครับ
น้องคิวครับ
ครับ
น้องคิวอยู่นี่อยู่ไสครับเนี่ยหมู่บ้านนี้ยังครับผม
อ่า ประสุมน้อยครับ
บ้านประชุมน้อย
ประสุมน้อย
อำเภอตำบล
ตำบลพระเจ้า อำเภอเชียงขวัญครับ
ตำบลพระเจ้า
ครับ
อำเภอเชียงขวัญจังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเนาะนี่ก็ห่างจากตัวร้อยเอ็ดประมาณจากกิโลเนาะนี่ครับเนี่ย
ประมาณสิบสามโลครับ
โอ้ไกลมากๆเลยครับภายในมาอยู่ติดติดในตัวเมืองเลยเนาะครับใกล้ๆกันครับมันเป็นเส้นรอบรอบข้างนอกเนาะอีกเส้นหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับโอเคครับพออยากสอบถามเพิ่มเติมเนาะ
ครับ
คิดจังไหนจังอยากเลี้ยงหนูครับผม
ก็อยากหาอาชีพเสริม เสริมนะครับ
หาอาชีพเสริม
นี่ ครับ
อาชีพปัจจุบันเห็นอย่างอยู่เนาะ
ก็เป็นเฮ็ดงานในเมืองนี่แหละครับ
อ๋อก็ยังทำงานประจำอยู่
ครับ เราก็ได้เฮ็ด
อ๋อแต่ว่าคือเอ๊ะงานกระเป๋าเดียวมันรู้สึกแบบคอนแคนคอนแคนช่วงโควิดเนาะ
ครับผม
ครับก็เลยหากระเป๋าเสริม
ครับ
ครับมีคิดว่ามีเวลามาเลี้ยงบ่ครับเนี่ย
มีครับ คือผมคิดว่ามันบ่ได้เลี้ยงยากเดะ
อ๋อครับเฮ็ดงานจากโมงเลิกจากโมงครับเนี่ย
ถ้าเราใส่ใจเลิกงานมา ก็เฮ็ดงานประมาณเจ็ดโมงก็เลิกห้าโมงครับ กลับบ้าน
อ๋อเลิกห้าโมงโอเคครับเพราะว่าคือหลังจากเวลานั้นเราก็มาดูแลมาอันนี้อยู่แล้วเนาะนะครับอ๋อมีเวลาอยู่แล้วครับโอเคครับดีมากครับเฮ็ดงานไกลๆบ้านมาอยู่บ้านแล้วก็มาดูแลเนาะครับเนาะ
ครับ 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 ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นรายได้เสริมอีกหนึ่งช่องทาง
ครับ
อ๋อโอเคครับก่อนที่เลี้ยงตัดสินใจโดนบ่ครับ
ครับ บ่โดนครับ เพราะว่าคิดไว้ว่าสิเฮ็ดอยู่แล้วนะครับ
ครับผมเริ่มต้นคิดอยากสิเลี้ยงหนูน่ะเกิดจากหยังครับเกิดจากเห็นไผเลี้ยงมาหรือจั่งใดครับจั่งอยากเลี้ยงครับผม
ก็แม่นครับ ศึกษาในยูทอก YouTube นี่ล่ะ
อ๋อก็คือหาอาชีพเสริมไปพอมาเจอหนูเลยมักเลยอยากเลี้ยงเลย
ครับ
กินหนูบ่ครับ
ก็กินอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับบ่แปลกครับกินหนูก็คือคันขายไปแล้วกินเองนี่ล่ะ
ครับ
<laughs> โอเคครับบัดนี้ขออนุญาตอ่าพาผมเบิ่งนะครับอันนี้ก็คือระบบน้ำเนาะก็
ครับ
อ่าเฮ็ดเรียบร้อยครับแต่ว่าระบบน้ำนี่คือที่ระบายน้ำยังยังเฮ็ดบ่ทันสมบูรณ์เนาะตามที่คุยกันไว้นะครับ
ครับทันได้สมบูรณ์ครับ มือใหม่ครับ
อันนี้ถังน้ำก็ถังขนาดใหญ่เนาะครับนี่เนาะก็สามารถขยายได้ถึงสองทางแต่ว่าถังน้ำนี่ครับแนะนำให้ไปเอาไว้ที่ร่มฝั่งนู้นนะครับ
ครับ ใช่
ถังน้ำทันเจอแดดมันจะเกิดตะไคร่น้ำพอเกิดตะไคร่น้ำนี่มันจะมีปัญหาครับก็คือน้ำมันจะตัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สองถ้าถังน้ำตากแดดเนี่ยหน้าร้อนเนาะมันจะร้อนหลายหนูกินนะกินปั๊บมันจะเกิดอาการท้องเสียนะครับแนะนำว่าเอาไปเอาไปที่ร่มเอาไปที่ร่มเนาะครับเนาะเรื่องถังน้ำนะครับควรจะย้ายนะครับเพราะว่ากำลังเริ่มต้นเนาะแต่ย้ายได้นะครับร่มฟังผลดีกว่า
ว่าอนาคตสิเฮ็ดเทิบ เฮ็ดเทิบหลังคานี่ต่อเข้าไป
อ๋อโอเคสันไม่มีปัญหาครับผมเนาะ
ครับ
แล้วก็เรื่องที่สองเนาะครับในในในพื้นที่ของหนูเนี่ยก็คือจะมีอ่าระบบน้ำเรียบร้อยแต่ว่าที่ระบายน้ำอยู่ค่อนข้างที่ต่ำเกินไปครับมันต้องขึ้นมาให้เสมอกับจุกน้ำอยู่นี่เนาะ
ครับ ครับ
อ่าก็ใช้ท่อใยหินหน้าหกครับมาแปะเลยครับผม
โอเคครับ
ใช้ปูนกาวแล้วก็ลาดให้ให้น้ำมันซึมมาข้างในได้
ครับ
ถ้าน้ำซึมมาข้างในเนี่ยบ่อจะเกิดความชื้นแล้วมันจะมีปัญหาตามมาหลายๆอย่าง
ครับ
นะครับเนาะแล้วมันจะมีกลิ่นพร้อมถ้าถ้าในบ่อเนี่ยไม่มีความชื้นเลยนะครับมันจะดีมากๆแล้วหนูเฮากับสุขภาพแข็งแรงเนาะอันนี้ก็ต่อข้างเฮียนมาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ลองก่อนนะครับ
วางก่อน
พื้นที่ก็หน้าบ้านก็กว้างมากแล้วพื้นที่กว้างมากครับนี่คันเลี้ยงเบิดนี่ก็โอ้ได้ประมาณเกือบห้าหกร้อยบ่อ
ครับ
แต่ต้องลองเบิ่งก่อนเนาะว่ามันเป็นจังไดนะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับผมถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาชมวิธีการเลี้ยงหนูอยู่นี่สามารถเข้ามาชมได้ป่ะครับ
ก็เข้ามาได้ครับ ผู้ใดมีความรู้หยังก็เข้ามาแชร์นำกันก็ได้ครับ
โอเคครับอ่าตอนนี้ถอดผ้าปิดจมูกออกจักหน่อยนะครับให้คนเห็นหน้าตาหล่อๆจักหน่อยครับอ่าอยู่นี่อยู่ไสอีกรอบครับผม
ครับ บ้านโพธิ์ซุมน้อยครับ ตำบล
บ้านประชุมน้อยตำบล
ครับ ตำบลพระเจ้าครับ
ตำบลพระเจ้า
อำเภอเชียงขวัญ
อำเภอเชียงขวัญ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
แม่นครับ
ครับผมขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
เจ็ดเจ็ดแปดหกครับ
เจ็ดเจ็ดแปดหกครับท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงหนูนะครับอยู่แถวจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อำเภออำเภออย่างเนาะเนี่ย
อำเภอเชียงขวัญครับ
อำเภอเชียงขวัญหรืออำเภอใกล้เคียงนะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้อยู่นี่เนาะ
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับน้องยังครับผม
น้องคิวครับ
น้องคิวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครั
ครับ ครับ สวัสดีครับ
บครับ ชื่อพี่หยังครับผม
อยากอายจ้า
เอ่อเป็นคนชัยภูมิกันเป็นจังไหนมาจังมาอยู่นี่ครับไปจังไหนมาจังไหนครับเนี่ย
โอ้มายามพี่ยามน้องอยู่นี่ล่ะค่ะ
ยามพี่ยามน้องอยู่นี่เนาะอ๋อก็เลยมาเบิ่งน้ำเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
โอเคครับเห็นลูกหลานเลี้ยงหนูรู้สึกจังไหนนะครับเนี่ย
ดีใจค่ะ
ดีใจเลยเอ๊ะเป็นบ่าววะเนี่ยเอาดีๆเอาดีๆ
<laughs> เอาดีใจค่ะ อยากเฮ็ดนำอยู่ค่ะ
<laughs> อยากเห็นน้ำยูครับโอเคครับผมนี่ครับมาเบิ่งฟังนี่ครับอันนี้ก็คือนี่ครับอันนี้คู่ใจเนาะเนี่ยเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เปิดเปิดหน้าก็ได้ครับผมเปิดหน้านิดนึงครับผมใส่แล้วผมใส่แล้วผมป้องกันไว้แล้วครับชื่อน้องหยังครับผม
ตาลจ้ะ
น้องตาลน้องตาลอ่าตอนแฟนจีเลี้ยงหนูรู้สึกจังไหนนะครับ
รู้สึกว่า อ่า ก็เป็นความคิดที่ดีจ้ะ หารายได้เสริม
แม่นอยู่บ่เนาะแม่นอยู่บ่เนาะ
แม่น
ตอนแรกผู้ใดเป็นคนอยากเลี้ยงก่อนแฟนมาบอกว่าเอ๊ะ
แม่นจ้ะแฟนนำ
เธอเธอเขาอยากเลี้ยงหนูรู้สึกจังไหนนะครับตอนแรก
รู้สึกว่าก็ อั่น เห็น เห็นดีนำจ้ะว่า
อ๋อแสดงว่าเห็นด้วยด้วยกันในในธุรกิจมันจะไปไกลครับว่า
จ้ะ
คือเราต้องอ่ายอมรับในสิ่งที่ว่ามันจะได้หรือเสียพอจริงๆมันมีหยังสิว่าเฮ็ดแล้วก็สำเร็จเลยเนาะ
จ้ะ
มันก็ต้องยอมรับร่วมกันนั่นสิมันยังจะมีปัญหาเนาะครับเนาะโอเคครับเยี่ยมมากครับผมสวัสดีครับ มาเบิ่งฟังนี่ครับนี่ไปนี่ก่อนนะครับนี่คนฝักลาบอันนี้คือใครครับนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแม่เต้ครับผม
แม่ค่ะ
เฮ็ดหยังอยู่ครับนี่เนาะเนี่ย
โอ้ สับ สับเนื้อเฮ็ดลาบสู่กินนี่แหละ
โอ้ ซับเนื้อเฮ็ดลาบสู้กินนี่แล้วนะครับโอ้โห
แม่น
นะครับอันนี้ซีคั่วหรือซีก้อยครับเนี่ยที่อันนี้ครับผม
ไอ้คั่วแล้วก็สิมาเฮ็ดสุกแหม
โอ้ครับผมเห็ดสุกนี่ครับนี่
จ้า
ตอนลูกที่เลี้ยงหนูตอนแรกรู้สึกจังไหนนะครับ
โอ๊ย ที่แรกก็ว่ามันสิเฮ็ดได้บ่น้อ
นี่ครับอันนี้คือความเป็นห่วงเนาะเขาว่าได้มีอย่างได้เนี่ย
แม่น
บัดนี้จังไดจังให้เลี้ยงบัดนี้เนาะ
โอ๊ย ก็เห็นเขาศึกษาก็ห่าเที่ยเขาเฮ็ดได้
อ๋อ โอเคครับก็
ก็ให้เขาทดลองเบิ่ง
ก็คือเป็นห่วงห่างๆเนาะไปไปมาของเจ้าแล้วสิได้เลี้ยงเนี่ย
ก็สิแม่พู้นตั่ว
<laughs> ครับผมนี่ครับมาฟังนี่ครับ
ก็ช่วยกันเฮ็ดไปซั้น
อันนี้อันนี้เป็นอะไรครับอันนี้ อันนี้ตาเนาะอันนี้อยากขัวอย่างเดียวครับเนี่ยโอ้ยเสียใจมากเลยว่าเราหนูมาให้ขัวสวัสดีครับสื่อตายังครับผม
สวัสดีครับ
สื่อตายังเนาะครับเนาะ
ตาบุญแสงครับ
ตาชุมแสงอยากกินขัวหนูป่ะครับเนี่ย
ครับ
โอ้ยอยากหลายมันวะ ขอหลานเนื้อขอหลานเนื้อต้นแถมมาสิให้ให้ขัวเนี้ยจากตัวมาสิลองเบิ้ง <laughs> เออมาได้ติดมาให้ครับผมเกิดเสียใจด้วยครับผม
มื้อแลงเนี่ยแล้วว่า
ลูกหลานเลี้ยงหนูรู้สึกยังไงนะครับ
รังหนูก็ดีใจน้ำเขาครับ
ดีใจแล้วสุดได้กินน้ำเนาะ
ครับ
เออเนี่ยอยากกินคนเนื้อก็ขอจักหน่อยสิเนาะ <laughs> ครับผม เห็นยังครับ
ไอ้ คั่วไก่อยู่ครับ
คั่วไก่อยู่นะพูนะครับไก่เป็นโตครับตอนนั้นนี่ฮะ
กำลังต้มไก่อยู่
โอ้ยจัดไก่แล้ววันนี้ให้แซ่บเลยวันนี้แซ่บเลยเนาะ
ครับครับ
<laughs>
โอ้อันน้อยน้อยๆหอมๆมันบ่
นี่ครับนี่ตัวนี้เลยครับนี่
อ๋อ
มาหน่อยนี่ เดี๋ยวเราหน่อยมาให้
บอกว่านี่เพาะเพาะย่างหน้าเพาะอบรองเอง โอ้ขยันแท้
อันนั้นต้นยางนะ อ่ะ
ไง
พ่อกับแม่ก็เพิ่งกลับมา
ครับกรุงเทพ
คุณคือกัน
ว้าอีพ่อมาแต่เหิงค่ะกรุงเทพ
โอ้ยสามสี่เดือนแล้วครับ
ต้นปีนะครับ ต้นปีเนี่ย
ตี
จะปีใหม่พุ่นละ
นึกว่าอีพ่อเพิ่งมาแต่กรุงเทพ
ขยันเนาะ
นี่ยางนะ
ผม
อันนี้เอาไหนมันเพาะแม่นบ่
แม่นครับนี่เลยเนี่ยในมันมาเทพครับแล้วก็
อู้ คือใจเย็นถ้า
อันนี้จะสี่สิบห้าสิบปีแล้วเป็นไง พอไป
ใจเย็นกันมากเลย อันนี้กระเพาะในมันบ่คะ
แม่นครับ เพราะใน
จักปีให้ได้กินเนาะเพาะในเนี่ยเนาะ
วันสามปีก็ได้กินแล้วครับเรื่อยดี
ที่
แม่นแม่นแม่นดูแลดีๆอ่ะ
ครับ มันทน
กด subscribe ให้หรือยัง